หลังจากที่ได้นัดกับอาจารย์ ซิแตมเพื่อที่จะไป ที่โบสถ์ที่ลำพูนแล้วก็ได้เข้าไปในบริเวณของโบสถ์เริ่มมีอาการ เลอน้ำตาไหล ก็เลยขอเข้าห้องน้ำก่อนก็ยังมีอาการเลออยู่ ก็แค่เห็นหน้าภรรยาของอาจารย์ก็ อาการเลอก็กำเริบ ไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็มาหาอาจารย์เลยอาจารย์ก็เริ่มถามเริ่ม สวัสดีกันก็อาการเริ่มออกอย่างเต็มที่เลยค่ะ อยากอาเจียนร้องไห้น้ำตาไหล หลังจากที่อาจารย์อธิษฐานให้ก็หายเลยนะคะว่า มันมันปวดมากขึ้นมามากที่ที่สะโพกอะค่ะ ลืมตัวไปสักประมาณสองนาทีก็เดินป๋อเลยค่ะข้อแนะนำของอาจารย์ ท่านก็พูดถูกเราก็รับมาปฏิบัติ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำ ให้เรา ได้เจอผู้นำที่มีเมตตาที่รับเราแล้วอธิษฐานให้เรา เช่นเดิม โดยไม่มีข้อแม้อะไรเลย